เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบดดูดไก่เพื่อนกูเดินหลุด
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในตอนที่สามกันแล้วนะครับ ก็สำหรับตอนนี้เอ่อเราก็จะมาขโมยแครอทของ เอ็น พี ซี พวกนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า อี พี นี้เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ เอามันฝรั่งไปด้วยนี่ อ่า โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไปเอาอีก อีกที่หนึ่งนะครับ อ่า นี่ เอาตรงนี้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นับ ทุบมา อ่า ทุบมาให้หมดเลย นี่ โอเค ประมาณนี้นับ แล้วเราก็ เอ่อ เอาฟางไปด้วยนับ เอ่อ ก็เอาไปครับ ขนมปังนับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรกินละ เอาฟางไปด้วยนับ เอาไปทำเป็นขนมปังนับ โอเค อ่ะ เอาแค่นี้พอละนับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านของเรากันดีกว่านับ กลับไปที่บ้านของเรา อ่า นี่ ทางนี้นับ เดี๋ยวตัดตอนไปถึงบ้านเลยแล้วกันนับ โอเค อ่ะ โอเคครับ ก็เราก็มาถึงบ้านของเรากันละ มืดพอดีเลยนับ เดี๋ยวขอนอนก่อนก็แล้วกันนับ ก่อนที่จะทำฟาร์มนับ นี่ นอนก่อนนอนก่อน โอเคนับ แล้วก็ เอ่อ ครับ ถังน้ำก่อนนับ ถังน้ำ โอเค ได้ถังน้ำมาแล้ว แล้วก็ เอ่อ ครับ ที่พรวนดินด้วย นี่ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ก็ประมาณนี้นับ เอาเมล็ดข้าวออกมาด้วย โอเค ปึ๊บปึ๊บ ขอตักน้ำก่อน อ่ะ เราจะมา เอ่อ ทำฟาร์มตรงนี้ก็แล้วกันนับ นี่ ทุบหญ้าตรงนี้ออกให้หมดเลย ปึ๊บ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  โอเค นี่ ทุบทุบทุบ อ่ะ แล้วเราก็วางน้ำตรงนี้ โอเค นี่ พรวนดินไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ทุบทอดออกไป ปึ๊บ ก็ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ พรวน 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 ปึ๊บ อ่ะ เราก็มาปลูกมันฝรั่งก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ ปลูกไปเลยนะครับ ปึ๊บ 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 ค่อยๆวางไปนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ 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 โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ที่เหลือตรงนี้วาง อ่า ปลูกเป็นแครอทนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ทำอีกแปลงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่า เอา เดี๋ยวขอกินเนื้อแกะแป๊บนึง อ่ะ อีกแปลงหนึ่งทำตรงไหนดี อ่า ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ ขุดขุดขุด น่าจะได้อยู่นะ นะครับ ไปตักน้ำก่อน ปึ๊บ โอเค วางไป พรวนดินต่อ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็ด้านบน ปึ๊บ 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 ทุบท่อนออกไปนะครับ นี่ โอเค ประมาณนี้ อ้าว พัง อ่ะ โอเค แล้วก็ปลูกแครอทนะครับ ปลูกไปเลย นี่ ปึ๊บ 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 ปลูกไป ปลูกไป ปลูกให้หมดไปเลยนะครับ อ่า ว่าไงหมูน้อย นี่ อย่าเกะกะนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ทำแปลงอีกนิดนึง เดี๋ยวขอทุบหญ้าตรงนี้ออกก่อน ปึ๊บ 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 อ่ะ โอเค ประมาณนี้ อ่า ตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวไปตักน้ำก่อน ตักน้ำก่อน นี่ อ่ะ วาง แล้วก็พรวนดิน ปึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เอาเมล็ดข้าวออกมา ปลูกไปเลยนะ ปึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ ปึ๊บ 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 อ่ะ ก็เดี๋ยวไปครับสแลบมาเพิ่ม อ้าว ได้เมล็ดข้าวอีกละ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวไปครับสแลบมาแป๊บหนึ่ง สแลบ อ่า นี่ ได้ ได้สแลบมาแล้ว แล้วเราก็ เอ่อ มาอุดน้ำตรงนี้นะ วางบนน้ำ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ปักท็อตไป นี่ให้มันสว่างนะครับ ปึ๊บ โอเค อีกอันนึง ปึ๊บ อ่า ขโมยท็อตตรงนี้ แล้วก็มาวางตรงนี้แทนนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ในกล่องเราน่าจะมีกระดูกเหลืออยู่นะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีกระดูกไหม อ่า นี่ไง มีสองอันด้านล่าง เอ่อ ไม่มี โอเค ไม่เป็นไรครับ เป็นบนมิวออกมา นี่ โอเค อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ได้เมล็ดมาอีกห้าอันนับ นี่ โอเค พอดี พอดีเลยนับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนก็แล้วกัน เอ่อ เก็บของก่อนดีกว่า ปึ๊บ อ่า ข้าวเก็บไว้ตรงนี้ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เก็บถังน้ำไปด้วยนะครับ นี่ โอเค ไม้เก็บไปปึ๊บ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ฟาร์มข้าวของเราก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเอ่อมาสร้างฟาร์มตกปลาอัตโนมัติกันดีกว่านะครับ เราไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย